สวัสดีครับ ผม Tonghr นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel HR ปล่อยของนะครับ ก็จะเป็น Channel นะครับที่นำโปรแกรมฟรีต่างๆนะครับ มาประยุกต์ใช้กับงาน HR นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานประหยัดเวลานะครับ แล้วก็การทำงานง่ายขึ้นของ HR นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ สี่ แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาปล่อยของนะครับในตัวของการทำการจำกัดจำนวนสิทธิ์นะครับในการกรอกตัวของแบบฟอร์ม Google Form แล้วก็ตัวของการจำกัดเวลาในการกรอกรวมถึงจำนวนคนที่สามารถกรอกในแต่ของตัว choice ได้นะครับ ตัวของ multiple choice นะครับ ก็ผมคิดว่าหลายคน HR นะครับที่เป็นของจัดฝึกอบรมนะครับน่าจะเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่าเวลาคนจองคอร์สนี้ของตัวภายในเรา หรือตัวภายนอกเราก็แล้วแต่นะครับ สมมติคอร์สนี้ได้ สาม คน คอร์สนี้ได้ ห้า คน หรือคอร์สนี้ได้ สิบสอง คนอย่างเงี้ย ทุกครั้งคือเราต้องมานั่งนับนะครับว่าเอ้ยมันเต็มหรือยังนะในการกรอกหรือใครที่เต็มแล้วเราก็ต้องแจ้งเขาว่าเอ้ยพี่ครับรบกวนต้องอ่าเปลี่ยนไปอีกอันนึงเพราะเนื่องจากว่าคอร์สนี้เต็มแล้ว อันนี้ก็ทำให้ตัวของ HR Training ทำงานลำบากที่ต้องมานั่งเช็ค แล้วก็นับจำนวนคนรวมถึงคนที่ลงไว้และดันไม่ว่างก็ต้องมาเลื่อนวันอีก ถ้างั้นนะครับวันนี้ผมก็จะมาลดตัวของส่วนนี้นะครับให้การผิดพลาดน้อยลงและการทำงานที่ดีขึ้นก็คือตอนแรกนะครับผมก็จะมาสอนตัวของการจำกัดจำนวนสิทธิ์นะครับในการกรอกการวันตัวของจองฝึกอบรมนะครับ เช่น มี ห้า วันให้เลือกห้าเอ่อวันแรก สิบ คน สิบสอง สิบสอง คน ก็คือทั้งหมด สิบ คนปั๊บตัวของการกรอกครับก็จะหายไปเลย ก็จะทำให้เราลดปัญหาในการจำนวนเต็มแล้วมีคนลงมาเกินได้นะครับโอเคส่วนที่สองนะครับที่ผมจะสอนก็คืออย่างที่แจ้งไปครับก็คือจะเป็นการจำกัดจำนวนสิทธิ์นะครับของคนที่กรอกทั้งหมดของตัวฝึกอบรม แล้วก็จำนวนเวลานะครับ สมมุติถ้าเกิดถึงวันนี้แล้วคนนี้ไม่กรอกก็ถือว่าตัดสิทธิ์ไปเลย หมดเวลานะครับ training จะได้ทำงานได้ตัวของมีประสิทธิภาพนะครับในระยะเวลาที่กำหนดนะครับโอเคแล้วเราก็จะไปรับชมในตัวของส่วนแรกกันเลยครับโอเคไปเลยครับโอเคครับนั้นตอนแรกครับเราจะมาทำตัวของที่เป็นจองวันอบรมก่อนนะครับ เวลาก่อน ส่วนของตัวที่จะเป็นอ่าจองจำนวนคนเข้าสิทธิ์ทั้งหมดของตัวอ่าฟอร์มครับจะเป็นอีกช่วงหลังนะครับโอเคเราก็จะมาทำช่วงแรกก่อนเลย ก็จะมาทำในตัวของ Google Form เหมือนเดิมนะครับโอเคโดยแบบฟอร์มนะครับผมได้ทำมาแล้วเพื่อประหยัดเวลานะครับ ค่อนข้างสั้นเพราะมันง่ายนะครับโอเคก็จะไปทำกันเลยก็อื่นนะครับเราก็จะมาตั้งหัวข้อก่อนความจริงอย่างเช่นจะอบรมอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นอบรมเกี่ยวกับ business case อบรมเกี่ยวกับกฎหมายอบรมเกี่ยวกับ HR อะไรก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนจองวันฝึกอบรมเนาะความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ HR ก็ได้ ก็ขาดไม่ได้เลยอันแรกชื่อนามสกุลนะครับของจะเข้าฝึกอบรมครับบางคนอาจจะมีหน่วยงานอาจจะมีฝ่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวใช่ ส่วนอันที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นรอบเวลาอบรมนะครับ ใช่ ก็จะมีวันจันทร์เวลากี่โมง อังคารกี่โมง ก็ เหมือนเนี้ยก็คือพอเราเลือกไปใช่ไหมครับ เราก็สามารถบอกได้ว่าเอ้ยจะมีกี่สิทธิ์กี่สิทธิ์อะไร โดยตัวพระเอกของเราเลยที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นตัว ตัว Choice Eliminate นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเติมเลยครับ มาที่ตัวของเพิ่มเติมมุมขวานะครับ ที่เป็นจุดสามจุด ส่วนเสริมนะครับ ที่เป็นจิ๊กซอว์เหมือนเดิม เราก็จะมาเลือกตัวของ Choice Eliminator นะครับ โอเค อ่ะ ตัวนี้ครับ ก็คือตัวสีส้ม แต่ความจริงถ้าเกิดใครไม่เจอก็ search ก็ได้นะครับ จะเป็นคำว่า Choice นะครับ Eliminator นะครับ Tool ใช่ ก็คลิกเลย แล้วก็กดติดตั้งปกตินะครับ ให้ใช้ได้กับตัวของ Google Form ของเราเนาะ อย่างกรณีผมตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะขอข้ามไป โอเค พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ห้ามลืมเลยเหมือนเดิม ก่อนที่จะใช้นะครับ ตัวของ Choice Eliminator ที่เราติดตั้งมาแล้ว ให้ไปที่การตอบกลับก่อน ก็สร้าง Spreadsheet ที่เป็น Excel ก่อนนะครับ ซึ่งตัวของผมอะครับ ได้ทำการสร้างเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครที่ยังไม่สร้างอะครับ มันจะยังไม่สามารถใช้ได้ ต่อให้เรากดตัวนี้ มาเป็น Choice Eliminator แล้วก็เจ็คก็ตามนะครับ แต่ว่ามันก็ยังจะใช้ไม่ได้ ถ้างั้นก็ให้ไปสร้างตัวของ Spreadsheet Excel ก่อน เราสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมมาคลิกที่ตัวของ เราใช้นะครับ ลืมไป refresh ก่อน โอเคครับ เรียบร้อย ก็มาที่ตัวเดิมเนาะ ใช้เนาะ ก็มาเลือกตัว choice เลย ก็เหมือนเดิมครับ ตัวบนครับ config ก็สมมุติในกรณีถ้าเกิดเรามีตัวเลือกครับ อ้อ ลืม ลืมบอกไป ต้องโทษทีครับ ก็คือเวลาเลือกตรงนี้ครับ ต้องให้เลือกเป็นแบบหลายตัวเลือกนะครับ ใช่ ต้องให้เลือกหลายตัวเลือกเท่านั้น ถ้าเลือกว่าตัว choice element อย่างที่ชื่อมันนะครับ ก็คือมันจะกำจัด choice ที่มีการเต็มไปแล้วนั่นเองนะครับ แล้วเราต้องเป็นการการเลือก choice ที่มีหลายตัวเลือก แล้วก็เหมือนเป็นการ กำหนดนะครับว่าแต่ละ choice กดได้กี่ครั้งมากกว่า โอเค เราก็จะทำกันเลยนะครับ อ่า อย่างกรณีนี้ก็คือกดติ๊กนะครับ ลอกเวลา อ่า อบรม แล้วก็ติ๊ก ติ๊กถูกนะครับ ถ้าเราจะใช้ มันก็ทำการ creating สร้างอยู่นะครับ ว่ามี choice อะไรบ้างนะครับ ก็รอสักพักนะครับ ใช่ โอเค มันบอกว่า Data Sheet ไม่พร้อม ครับ ปิดไป น่าจะไม่ติดอะไร โอเคพอมันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาคลิกในตัวของเนี่ยที่เขียนว่า Choice Option ที่เป็นรูปของฟันเฟืองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาแล้วว่าเขาให้ได้ว่าแต่ละอันอ่ะเราจะให้กี่รอบ สมมุติเราต้องการให้อันเนี้ยเป็นสองรอบนะครับสองรอบ ความจริงของคุณจะสมมุติจะให้รอบนี้ได้กี่คนก็แล้วแต่คุณจะเขียนนะครับ โอเค ผมตั้งละก็ให้อันนี้มันเป็นสองรอบนะครับ โอเค ปิด เรียบร้อยนะครับ นั่นต่อมานะครับเราก็จะมาลองทำจริงเลยนะครับ เราจะลองดูนะครับว่าถ้าเกิดพอเรากรอกไปแบบแล้วนะครับว่าช้อยมันจะหายจริงไหมนะครับ กันเลยแรกเรียบร้อยครับ ต่อเพิ่มอีกนั่นแปลว่าต่อไปครับเราติ๊กตัววันจันทร์เก้าโมงถึงเที่ยงสองรอบแล้วนะครับ ตาม limit ที่เราทำไว้แต่แรกนั้นต่อไปถ้าเราจะกรอกมันจะหายไปอ่านะครับวันจันทร์เก้าโมงหายไปแล้ว ก็อย่างที่แจ้งครับ ก็คือเราเขียนเลขสองไปตอนที่เราพิมพ์ใช่ไหมครับแปลว่าพอมันครบสองก็จะหมดไปนะครับโอเคก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับไม่ว่าจะเป็นการเลือกเสื้อที่มีจำกัดหรือว่าการเลือกชมรมต่างๆภายในองค์กรได้ทั้งหมดนะครับ ก็ทำให้ HR ทำงานง่ายขึ้นนะครับโอเคงั้นต่อไปเราจะไปดูในตัวของที่เป็นข้อจำกัดของการตอบแบบฟอร์มทั้งหมดนะครับ คือตัว Choice Eliminate จะเป็นการทำที่เป็น Choice ข้างในอีกทีหนึ่งอย่างกรณีรอบเวลาว่าวันจันทร์กี่โมงกี่โมงว่าถ้าเกิดเราจะเอาทั้งแบบฟอร์มเลยครับ มันก็จะไปทำในตัวของอีกตัวหนึ่งที่ผมจะสอนต่อไปนะครับ โอเคแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งโอเคครับ เมื่อกี้เราก็ได้สอนตัวของที่เป็น Choice Eliminate นะครับ ที่จะเป็นการจำกัดสิทธิ์ของตัวที่เป็นการจองที่นั่งเนาะ ต่อไปจะเป็นตัวของภาพรวมนะครับ ที่เป็นการจำกัดสิทธิ์ของทั้งหมดการกรอกแบบฟอร์มนี้เลยนะเราก็จะมาใช้ตัวของ limiter นะครับ ใช่ ที่จะเป็นตัวการจำกัดสิทธิ์ของตัวการกรอกแบบฟอร์มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายความต่างอีกทีครับเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น โอเค มาที่เหมือนเดิมครับ มาที่ตัวของจุดสามจุด ตัวที่เป็นเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาที่ส่วนเสริม ก็คราวนี้ครับ เราจะมาใช้ตัวของ formLimiter กันนะครับ โอเค ก็จะเป็นตัวที่ลูกศรผมชี้อยู่นะครับ ก็คลิกเลย ก็ใครที่ยังไม่ติดตั้งก็ติดตั้งนะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งแล้ว ผมก็จะขอข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ครั้งที่ตั้งแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด refresh หนึ่งทีครับ โดยฟอร์มที่ผมมาใช้ก็จะใช้ฟอร์มเดิมกับเมื่อกี้นะครับ ที่เรามีการกรอกไปแล้วเนาะโอเค เอาวันจันทร์ออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีการติ๊กไปแล้วเมื่อกี้นะโอเค แล้วต่อไปนะครับ ก็จะมาที่ส่วนเสริมเหมือนเดิมนะครับ มาที่ตัวของ formLimiter นะครับ ก็เซตตัวของ limit นะครับหลักๆก็จะมี สาม ตัวนะครับ ก็จะมีตัวของ date and time นะครับ number of form นะครับ คืออันแรกก็จะเป็นการจำกัด วันและเวลานะครับ ที่สามารถกรอกแบบฟอร์มได้สุดท้ายวันไหนเวลาไหน ที่สองก็คือจำนวน ของ ผู้ที่ตอบกลับมานะครับ ว่ากี่คนครับ ที่สามก็จะเป็นตัวของค่าของ spreadsheet นะก็คือกี่ชีตแต่ว่าช่างมันครับ เราจะใช้หลักจริงๆก็สองตัวบนแหละครับ ก็คือเวลาสุดท้ายที่สามารถกรอกได้กับตัวของจำนวนคนที่กรอกครบเท่าไหร่แล้ว ก็จะไม่สามารถกรอกได้อีกครับโอเคก็จะมาเรื่องเหมือนเดิม เราก็จะมาเลือกในส่วนของตัวที่เป็นจำนวนนะครับ สมมุติผมเลือกสองคน แล้วก็อันนี้ปกติจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับของคนที่ดูอยู่ แต่ว่าของผมครับเคยทำมาแล้วก็จะมุดก็จะเหมือนเป็นคำที่ อ่าอัตโนมัติในการตอบในกรณีที่ไม่สามารถกรอกได้แล้วเนาะ โอเคก็จะบอกว่าเมื่อมากกว่าสองคนก็จะไม่ได้แล้วนะ ผมตั้งไว้ที่เลขสองนะครับ เซฟ ทำกันเลยนะครับ ก็ลองดู อันนี้คนแรกผ่านไปนะครับ ที่สองแล้วนะครับ ต่อไปคนที่สามนะครับ โอเคครับ คนที่สี่นะครับ เห็นไหมครับ คนที่สี่ก็จะไม่สามารถนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อคนตอบนะครับ มีค่าที่มากกว่านะครับ ก็คือถ้ากรอกเลขสองก็คือจะมีคนตอบได้สามคนได้ ก็คือเมื่อไหร่ที่มากกว่าเลขสามมันก็จะไม่สามารถ กรอกได้แล้วนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอสรุปง่ายๆนะครับ ตัวของ Choice Eliminate กับตัวของ formLimiter นะครับ Choice Eliminate นะครับ จะเป็นการจำกัดจำนวนสิทธิ์ที่เป็นข้อย่อยของตัว Google Form ข้างในนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่เป็นการจองที่นั่งวันไหนเวลาไหนนะครับ ของสิทธิ์ว่าได้กี่ครั้ง แต่ตัวของ formLimiter ครับ จะเป็นการมองภาพรวมของ ทั้งตัวเอกสารของ Google Form ว่าสิ้นสุดวันไหนเวลาไหนหรือจำนวนคนตอบกี่คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะปิดอัตโนมัตินะครับโอเค ถ้าเอ่อดูแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์หรือว่าชอบหรือถูกใจยังไง ก็รบกวนกดติดตามนะครับ แล้วก็ subscribe นะครับ ตามข้างล่างเลยนะครับโอเค เดี๋ยวคราวหน้านะครับ ผมก็จะหาตัวของโปรแกรมที่เราใช้กันง่ายๆหรือตัวของโปรแกรมเสริมใน Google Forms นะครับ มาพัฒนาตัวของ งาน HR นะครับ ให้ง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้เป็นตัวของเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ เพื่อประหยัดเวลาของคนทำนะครับโอเค ครับสวัสดีครับ